มามานี่พ่อใหญ่มานี่เออขายอิหยังอั่น
ขนมจีนครับ
ขายขนมจีน
ครับ
อยู่บ้านไหนนะครับ
บ้านแสลงคงครับ
บ้านแสลงโค้ง
ครับ
แล้วไปขายใส่แน่นะครับ
ขายบ้านข้าวบ้านโคกเพชร
เหรอแล้ว
แกครับ
แล้วขนมจีนจังซี่ เป็นชุดเลยบ่
ครับ
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทครับ
ชุดละยี่สิบ
ครับ
ปั่นจักรยานไปขายของเนี่ย
ครับ
<laughs> ยี่สิบกิโลพุ่นเดื้อ
ครับ
แม่นบอกว่า
แม่นครับ
นี่เพิ่นมาขายนมจีนนะพี่น้องเออชุดละยี่สิบน้ำยาอหยังเนี่ย
เอาเอาจนหมด ปลาทูครับ
น้ำยาปลาทู
ครับ
แล้วถุงนี่ถุงอหยัง
อันนี้นำปลาร้าครับ
โอ้น้ำปลาร้า
ครับ
อันกับน้ำยา
ครับ
เอาคือเอาแยกคนละห่อ
ครับ
มันแซ่บบ่ล่ะเนี่ย
เสพครับ
แซ่บ
ครับ อันนี้ถุงละสิบบาทครับ
โอ้อันนี้สิบบาท
ครับ
สิบบาท อันนั้นยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้สิเหมาซอยเพิ่นแต่ว่ากินบ่เบิดดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิ ไปขายไปขายน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องนะ ผู้ใดมาซื้ออีสานบ่เจ้าก็สิซื้อให้จังซี่ออกตังค์ให้นะครับ <laughs> จนกว่าสิบ่มีคนเอานะครับ <laughs> ดีใจบ่ล่ะครับ
ครับดีใจครับ
ให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวสิไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆ จนหมดนะครับ
เอาครับเดี๋ยวลวกเลยลา
เตะแจะติ้งแจะติ้งแจะติ้งแจะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จนกว่าสิเบิดนะพี่น้อง ไปกับเพิ่นนี่แหละ เพิ่นไปขายหมองใดก็สิไปน้ำเพิ่น
จ้ะ
นะครับ
ค่ะสาธุ
ใกล้สิเป็นความจริงแล้วนะครับ <laughs> ไปบัดที่นี่ ไปข้างหน้าไปอีกไปเรื่อยๆ จนกว่าสิเบิด ย่างไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าของเพิ่นสิเบิดนะครับ <laughs> จังซี่แหละนะครับ ให้เขาแจกๆไปเรื่อยๆ จนกว่าของเพิ่นสิเบิดนะครับไปอ้าวเขียนไปอีก
เออเอ๊ะวันตาโน่นน่ะ
<laughs> นะครับ นี่ก็ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดเบิดแล้วนะครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับ <laughs> ไปอีกเอา <laughs> หัวบ้านยันท้ายบ้านนะครับ
จ้า อายุมันควัน ให้เงินทองเทมาลายมานะครับ
ครับ <laughs> บ้านนอกเขาก็สิมีการอวยพรให้นะครับ <laughs> นะครับ ดีด้วยน้ำบ้านเขาเขาทำจังซี่ เพิ่นอวยพรให้เขาดีใจนะครับ
ป้าค่ะป้ามาหยิบเอา ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าคนละถุงอ๋ออ่านายถุงหนึ่ง
ชื่อจึงบ้านเตอโรงเรียนรถชื่อจึง
อ่าหน่อย เออ
อ่าหยิบเอา
ขอบคุณค่ะ ขอให้สวย
ค่ะ
อ่า
สวยสวยวันสวยคืนเนาะ
ค่ะสาธุ
ขอให้โชคดีสิงาน
ค่ะ
เบิดทุกถุงเลยนะครับ <laughs> ลุงดีใจบ่
ครับดีใจครับ
อีสานบ่เจ้าเมาให้เนาะ
ครับ
<laughs> เพิ่น
ใจมากครับ
ก็อันนี้คนสู่ชีวิตนะพี่น้องเพิ่นปั่นจักรยานมาขายขนมจีนอยู่บ้านอยู่บ้านอื่น ปั่นมาเกือบทุกมื้อเมานมจีนซอยซอยลุงเพิ่นนะครับก็ประมาณเท่าใดอะครับ
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็บ่บ่เป็นหยังบ่บ่มากส่ำใดนะครับ ขอกันกินหลายก็นี่สนอกว่า <laughs> หกร้อยห้าสิบนะครับ
ให้หกร้อยหกสิบบาทค่ะ
<laughs> ก็นี่นะครับนะครับ ก็ให้หกตามนั้นแหละครับนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณลุง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลาย
ครับครับครับ
ๆครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้คุณตาไม่เหนื่อยหนึ่งวัน
ไปแล้วนะครับ เบาตะกร้าแล้วนะครับปิวแว่น ๆ เลย